ตอนนี้หกโมงเย็นนะครับเพื่อนๆหกโมงน่าจะ เกือบทุ่มนะครับหกโมงครึ่ง ฝนตกตั้งแต่ เจ็ดโมงครึ่งนะครับ มาหยุดเอาประมาณบ่ายหนึ่ง ตกนานมากแล้วก็ สภาพพื้นที่ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็บริเวณตรงนี้ก็คือเป็น ผมขยายอ้อยนะครับขยายอ้อย อ้อยนางนวลอ้อยเขียวลาวอ้อยสายน้ำผึ้งอ้อยสุพรรณหนึ่ง แล้วก็พวกพันธุ์อื่นๆนะอ้อยเคี้ยวอ้อยควันนะพวกนี้นะครับ พวก แดงฮาวาลาคูโคน่าอ้อยลากัวน่าอ้อยดำไต้หวันอ้อยแดงมาเล ขยายมา แล้วก็มีเหลืองเกษตรอ่าเหลืองเกษตรได้สองแถว นะครับนี่ แต่ว่าตรงนี้เหลืออยู่สองร่อง สองร่องตรงนี้ครับยังไม่ได้ปลูก นี่ครับยังไม่ได้ปลูกเลย อันนี้คือ ร่องนี้คือใช้ใช้เสียมครับใช้เสียมทำเองไม่ได้ใช้รถไถนะครับ นี่ครับใช้เสียมหมดเลย <laughs> งาน handmade ครับงานทำมือครับเนี่ย ร่องหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งครับ ฝนตกใส่อีกอ๋อพอดีแหละครับปลูกอ้อยจะได้ติดง่ายๆ ผมเป็นใช้ท่อนพันแปะนะครับ ใช้ท่อนพันแปะขี้โคลนตามร่อง วันไหนฝนไม่ตกก็ เอาเอาดินกลบนะครับถ้าฝนตกก็เอาท่อนพันแปะ ทีนี้ ตอนนี้ก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะผมอัปเดตให้ดูว่ามันงอกไหมมันเน่าหรือมันงอกเอาเพื่อนๆมาดู มันเน่าหรือมันงอก เอาหมีมาโกยอ้อย นี่ครับ เน่าหรืองอก ไม่เน่านะครับงอกนะครับถามว่าเน่ามีไหมก็มีแต่ แต่ส่วนใหญ่จะงอกครับผม อืมอันนี้หน่อหัก หมาจะมาเตะ แถวนี้เป็นนางนวลครับผมนี่ครับ เห็นไหม งอกนะครับเดี๋ยวก็ดินกลบอีกทีหนึ่ง อ้อยพวกนี้ไม่ต้องปลูกลึกก็ได้เพราะว่ารากเหนียว นะครับ แต่ถ้าเป็นสุพรรณห้าศูนย์สุพรรณหนึ่งอันนี้ก็ ลึกหน่อย <laughs> นี่ต้องปลูกลึกหน่อย รากจะไม่เหนียวเท่าไหร่ สายน้ำผึ้งเป็นไงโดนน้ำท่วมงอกไหม ก็งอกนะครับ เขียวลาวเป็นไงน้ำท่วมงอกไหม นี่งอกนะครับ อ้อยมันเป็นราชินีหญ้าย่อมย่อมรองมาจากไผ่ครับผม ยังไงก็ อัตราการรอดมีสูงครับผมนี่งอกครับ ก็มีเน่าบ้างมันเป็นจะ ปลูกแบบ หน้าฝนครับปลูกท่อนพันธุ์แบบหน้าฝนจะให้ งอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็จะยากหน่อย แต่ว่า มันเกิน เก้าสิบ ถ้าเราไม่ได้ฝังลึก เอาไว้ใต้ดินที่มันอบให้มันเน่าให้มัน แบบหมกอยู่ใต้ดินจริงๆลึกๆเนี่ยอันนั้นอันนั้นมีสิทธิ์เน่าสูงแต่นี่คือยังไงมันก็รากก็มีโอกาสหายใจได้ขึ้นมา รากก็จะขึ้นมาขาวๆเต็มที่ผิวดินรากจะขึ้นมาก่อนหน่อจะตามมาทีหลังยังไงก็ไม่เน่าครับผม นี่ครับวางท่อนพันธุ์ มาดูสายน้ำผึ้งแถวนี้ เป็นไง นะครับ งอกนะครับ ถัดมา เหลืองเกษตร เป็นไง นี่ครับ เหลืองเกษตรนะครับนี่งอกนะครับ ถัดไป เหลืองเกษตรอีกแถวหนึ่ง เออแล้วก็มีแดงอินเดียด้วยผมได้มาหกท่อนนะครับจาก รถสุคนนะครับจากน้องรถสุคน ขอนแก่นนะครับ น้องรถสุคน อ้อยคันอ้อยอ้อยของน้องรถสุคนมีทั้งหมดสี่สิบเก้าสายพันธุ์นะครับ ผมก็ได้ขอมา ก็ไม่ขอหรอกก็คือซื้อนั่นแหละครับขอซื้อมา ขอซื้อน้องมาน้องก็ให้มา มันพอตัดได้ได้แค่หก ได้หกท่อนมันยังเล็กอยู่เลย แล้วก็มาปลูกไหนดูสิ งอกไหม นี่ครับงอกแล้วนี่นะ ซึบ แต่ว่าตรงนี้ ตรงนี้มันมันลึกหน่อย ผมปรับระดับไม่ดีตรงนี้ น่าจะน่าจะมีการเน่ามากกว่าจุดอื่นเพราะว่าน้ำมันขังนานกว่าเพื่อน แต่ว่าเห็นหน่อโผล่มาแล้วครับมันก็มีได้ สองแถวนี้ที่ท่วมนี่เป็นเขียวลาว เขียวลาวเป็นอ้อยที่ไม่ได้เน่าง่ายๆนะครับ ทนถึกเหมือนกัน ครับ โอเค ปลูกแบบกล้าก็มีอันนี้เหลืองเกษตรปลูกแบบกล้า เป็นที่น่าพึงพอใจครับผม ปลูกแบบไม่ได้พิถีพิถันมากแต่ว่า อ่า ท่อนพันธุ์มีเยอะนะครับท่อนพันธุ์มีเยอะเห็นไหม ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องที่มันจะเน่าทิ้งบ้างเป็นบางส่วน ครับ ท่อนพันธุ์มีเยอะพอสมควร เดี๋ยวน้ำก็ลดแล้วครับขังสักวันหนึ่งน้ำลดแล้ว อ้อยไม่ได้ตายง่ายๆนี่เห็นไหม วันนี้ผมก็ปลูกเลยนี่แดงมาเลยปลูกใส่น้ำเลยครับผม นี่ครับเอาต้นพันธุ์แปะปุ๊บก็เอา อ่าตีนเหยียบจมขี้โคลนลงไปเห็นไหมแล้วก็ให้ปลายยอดมันโผล่นิดนึง ยังไงก็ไม่ตายครับ ผมปลูกใส่ใส่ขี้โคลนใส่น้ำไปเลย เหยียบจมน้ำไปเลย เห็นไหมในร่องนี้ นี่ครับรอยตีนผม เหยียบไปเลย หนุนรับร่องนู้นด้วย ตรงไหนเป็นปลายยอดก็ให้ปลายยอดมันโผล่ขึ้นมา ครับ พื้นที่ จริงๆแล้วผมถ้า จริงแล้วผมอยากจะ เอาดินในนาเนี่ยตรงนาก็ทำเป็นสระเก็บน้ำแล้วก็มาปรับปรุงพื้นที่ตรงนี้ให้เป็น ให้มันสูงกว่านี้ไม่ให้น้ำมันขังแบบนี้ เพราะว่าถนนมันสูงกว่าตรงนี้มันจะเป็นแอ่ง นี่ขนาดผม เอาดินมาใส่สองปีนะครับ ปีแรกที่ผมเล่าจากงานมาผมมาใส่ทั้งหมด หมดเงินประมาณเจ็ดพัน แปดพัน แล้วก็ปีก่อนหน้านี้ก็สองปีที่แล้วก็ใส่ไปประมาณ ห้าพันบาท ก็ยังไม่สูงครับแต่ว่า ผมจะปลูกอ้อยตรงนี้ผมก็เลยให้รถไถเขาดันดินมา ต้องผมผมเป็นคนจ่ายตังค์เนาะมันเป็นที่พ่อตาแม่ยายแต่ผมเป็นคนจ่ายเงินค่าถมดินผมก็เลย ลักไก่ให้รถไถ ไม่ใช่ลักไก่นะครับ คือชิงชิงดินมาก่อนชิงดินให้มามากองไว้ตรงนี้ให้มันสูงหน่อย ปรับพื้นที่ตรงนี้ <laughs> จะปลูกอ้อย ฝั่งนู้นก็จะต่ำ <laughs> แกจะปลูกอะไรก็เรื่องของแกให้มันต่ำไป ฝนตกมาก็น้ำท่วมมันสำปะหลังก็จะเน่าง่ายหน่อยแต่ว่าอ้อยต้องต้องไม่ท่วมมาก อ่าเพราะเราเป็นคนจ่ายค่าดิน ฮ่าฮ่า นี่ครับผม ก็จะเหลืออยู่ แปลง อ้อย หลายสายพันธุ์นะครับ ก็โตตามกันไปเรื่อยๆครับผมสุพรรณหนึ่ง สายน้ำผึ้งเหลืองเกษตร ก็จะมีรุ่นถัดไป ตัดตามกันไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องห่วง อันนี้ก็เวียดนาม สายน้ำผึ้ง เหลืองเกษตร นี่ก็สุพรรณหนึ่งครับปึ๊บแป๊บเดียวครับผมมันเป็นตอละแป๊บเดียว เดี๋ยวก็พรึบขึ้นมาตอนนี้ก็ สูงกว่าหัวแล้วนี่ สูงกว่าหัวผมแล้ว ถึงปลายยอดแล้วนะ อันนี้เหลืองเกษตรมันจะโตไม่เท่ากันเป๊ะหรอกครับเพราะว่าเราเราตัดไล่มาเรื่อยๆเราไม่ได้ว่า ตัดพรวดเดียวพร้อมกันในวันเดียวเนี่ยมันก็จะโตไม่เท่ากัน เป็นตอก็ขึ้นมาครับผม มืดแล้วครับเริ่มมืดแล้ว อันนี้แดงยักษ์ ไม่มีใครสั่งเลย มีตรงนี้มีอยู่กอหนึ่ง ปนมา เดี๋ยวจะเอาไปควั่น ควั่นแล้วก็ใส่บาตรดีกว่า มันจะได้ไม่บังแสง ของอ้อยอย่างอื่น อ้อยที่โตไวมากๆเลยคือสายน้ำผึ้งกับสุพรรณหนึ่งนี่เนี่ยโตไวมากเลย เหลืองเกษตรศาสตร์ก็ใช้ได้เหมือนกันแถวนี้ เนี่ยสุพรรณหนึ่งโตไวมาก สายน้ำผึ้งก็โตไว พอๆกันเลย เวลาที่มันเป็นตออ้อยตอแล้วอ่ะ ขึ้นขึ้นแข่งกันเลย สายน้ำผึ้งปุ๊บ ตัดไปไม่กี่เท่าไหร่ขึ้นมาสุพรรณหนึ่งก็ไว นี่ครับสุพรรณหนึ่งประมาณยังไม่ถึงสองเดือนเลยครับเนี่ยดูครับอ้อยตอนะครับตัดจนถึงสองเดือนเลยขึ้นไปนู่นนะ มีสามป่องแล้วตัดได้สามป่องแล้วครับตัดเป็นท่อนพันธุ์ได้แล้วอ่ะ ตัวไว ถ้าเป็นเป็นอ้อยตอแล้วนะ เนี่ย ขึ้นไหว ใช้ได้เลย พาชมบรรยากาศครับผม มาตัดท่อนพันธุ์อ้อย สุพรรณหนึ่งครับกระสอบหนึ่ง เดี๋ยว เอารถมาใส่ใส่กลับบ้านครับผมพรุ่งนี้เช้าไปส่งครับ ทักทายยามเย็นๆครับเพื่อนๆดีครับ สวนอ้อย เล็กๆนะครับ วิถีบ้านๆสภาแปลงครับผม